ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วไม่พบตัว ดูด่วนว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับ และข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุด สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ต้องขอบอกความคืบหน้าตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปถึงเรื่องของผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วไม่พบตัวเนี่ยจะทำอย่างไรกันนะครับเดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันก่อนนะครับความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกันณวันนี้นะครับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เตรียมจะเคลียร์ให้เสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ แยกเป็นข้อๆเลยก็แล้วกันนะครับข้อที่หนึ่งผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสี่ ล้านคนเนี่ยคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ ข้อที่สองวันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคน ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมบัญชีเข้าไปด้วยนะครับและมีการเปลี่ยนวิธีการรับเงินผ่านทางช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัญชีประชาชนแล้ว ข้อที่สาม การปิดทบทวนสิทธิ์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาสรุปมีผู้ขอทบทวนสิทธิ์ทั้งสิ้น หกจุดห้า ล้านคน ข้อที่สี่ กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว หกจุดหนึ่ง ล้านคนยังขาดอีก สี่แสน คนนะครับข้อที่ห้า กระทรวงการคลังคาดว่าภายในวันที่ สิบเจ็ด นะครับพฤษภาคมจะสามารถบริหารจัดการข้อมูลได้ทั้งหมดให้แล้วเสร็จอยู่ในระดับ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็จะมีบางกลุ่มที่ตกค้างเช่นกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม ยังไม่ได้ให้ข้อมูลเข้ามานะครับตามข้อที่สี่ที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับและกลุ่มผู้ขอทบทวนสิทธิ์ที่มีผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยลงไปแล้วนะครับแต่ไม่พบตัวนะครับก็อยู่ในสถานะนี้นะครับและมีการลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ยนะครับ ไม่พบตัวเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับตรงนี้นะครับก็เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนะครับที่อยู่ที่แจ้งไว้นะครับหลายท่านนะครับแจ้งไว้ว่า เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ตัวอยู่อีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะต้องมีการส่งข้อมูลไปให้ จังหวัดหรือที่ที่ท่านอยู่นั่นเองนะครับ ก็เลยจะต้องมีการล่าช้าของข้อมูลนิดหนึ่งและจะมีการลงไปตรวจสอบเพิ่มเติมจากจังหวัดที่ท่านอยู่ณขณะนี้นะครับ ซึ่ง จะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่จังหวัดท่านและ เจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยก็จะมาดูแลต่อไปนะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาในการดำเนินการเพิ่มเติมบ้างนะครับ ก็อาจจะไม่ล่าช้าหรอกแต่อาจจะช้าไปหลังจากวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยแน่นอนนะครับ และส่วนเรื่องความคืบหน้าในเรื่องมาตรการเยียวยากลุ่มอื่นๆ ก็เดี๋ยวทางกระทรวงการคลังก็จะมีการดูแลเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ กลุ่มที่อยากจะขอทบทวนสิทธิ์เพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ปุ่มขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยปิดไปแล้วนะครับ จากที่เพจนโยบายไทยแลนด์เนี่ยนะครับ ได้มีการโพสต์ข้อความออกมานะครับ ว่าคลังปิดทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว หลังจากนี้ถ้าจะลงทะเบียนไม่ผ่านหรืออย่างไรเนี่ยนะครับ หรือลงทะเบียนไม่สำเร็จเนี่ยนะครับ ต้องไปยื่นคำร้องนะครับ ที่ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยต้องไปที่คลังจังหวัดหรือศูนย์ดำรงธรรมนะครับ แต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพให้ไปที่กรมประชาสัมพันธ์ เปิดทุกวันเวลาราชการนะครับ แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเอาใจช่วยกันด้วยทุกท่านทุกคนนะครับ ซึ่ง ในกรณีที่จะต้องไปนะครับ ในคลังจังหวัดหรือศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเนี่ยมีอยู่สองกรณีก็คือ ทบทวนสิทธิ์ไม่ทันนะครับ และอีกกรณีหนึ่งก็ขึ้นว่า ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ เนื่องจาก บัตรประชาชนอะไรต่างๆไม่ถูกต้องตรงนี้นะครับ เมื่อคืนก็มีหลายท่านนะครับ สอบถามนายเอกเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ได้แจ้งไปแล้วว่าให้ไปที่คลังจังหวัดและศูนย์ดำรงธรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เนี่ยครับมีการแจ้งออกมาทางเพจนโยบายไทยแลนด์นะครับ และวันนี้ก็คงจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของการที่จะได้รับการโอนเงินเข้าไปนะครับ ในส่วนของ ผู้ที่จะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คืนนี้นะครับ หลังจากเที่ยงคืนจะมีการโอนเงินให้อย่างแน่นอนนะครับ ในทุกๆสถานะนะครับ ก็ต้องขอเน้นย้ำกับกลุ่มที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ไม่ได้ลงพื้นที่เนี่ยนะครับ เดี๋ยว จะมีการลงพื้นที่อย่างแน่นอน อาจจะมีการติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ สำหรับผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปนะครับ ก็มีการผ่านเกณฑ์เพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ล่าสุดเลยก็มีการผ่านเกณฑ์ไปแล้วถึง สิบสี่ ล้านคนนะครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้วกับตัวเลข สิบหก ล้านนะครับ ก็น่าจะครบกันในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ท่านเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ให้สู้ต่อไปอย่าได้ท้อได้ถอยนะครับ ถ้ามีสิ่งใดที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่ป้าปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับ และข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้นะครับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงการคลังตอบชัดแล้วกรณีลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอบใหม่นะครับซึ่ง เมื่อล่าสุดเลยนะครับวันนี้ได้รับการรายงานข่าวมาว่ามาตรการรับเงินเยียวยาช่วยเหลือสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราไม่ทิ้งกันที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยนะครับที่กำลังจะจ่ายเงินให้กับผู้ที่รับสิทธิ์อีกราว สิบสี่ ล้านคนเนี่ยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับคำถามและเสียงลือเสียงเล่าอ้างอย่างไปตามพื้นที่ต่างๆถึงการเปิดลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกันรอบใหม่ นั้นจนถึงวันนี้นะครับก็ยังมีหลายคนเนี่ยที่ค้างคาใจกันอยู่โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยกระทรวงการคลัง ก็ได้ระบุว่าในการดำเนินการจ่ายเงินให้กับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเกณฑ์แล้วนั้น ที่ได้รับสิทธิ์ ห้าพัน บาทนั้น ก็ยังมีการโอนเงินให้อยู่นะครับซึ่งตอนนี้สรุปยอดที่ได้รับเงินไปแล้วเนี่ยสิบเอ็ด ล้านรายนะครับจากวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งจากผู้ที่ผ่านเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือทั้งหมดเนี่ยณวันนี้ก็คือ สิบสี่ ล้านคนนะครับ สิบสี่ ล้านราย ขั้นตอนหลังจากการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ลงทะเบียนทั้ง ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรายเนี่ยสามารถจำแนกออกเป็นผู้ที่ลงทะเบียนซ้ำซ้อน สี่จุดแปด ล้านราย และผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์รับสิทธิ์อีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายสำหรับกลุ่ม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเดี๋ยวจะมีการช่วยเหลือเยียวยาให้เดี๋ยวจะมีวิธีการบอกนะครับทำให้ผู้ที่เข้าข่ายที่ผ่านเกณฑ์เข้ามาตรวจสอบเหลือเพียง ยี่สิบสองจุดสาม ล้านรายเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็มีการคัดกรองนะครับผู้ที่เข้าข่ายทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีสถานะที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยสิบสี่ ล้านรายนะครับก็คือกลุ่มแรกที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้ว สี่จุดสี่ ล้านนะครับและกลุ่มที่กำลังสำรวจข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ตอนนี้ณตอนนี้ก็มีผู้ที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว หกจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับยังขาดอีก สี่แสนนะครับซึ่งกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์และมีการยื่นทบทวนมานะครับ ก็ได้รับการผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ย สามจุดแปด ล้านปัจจุบันตามเป้าหมายของกระทรวงการคลังจะสามารถดำเนินการคัดกรองผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยและดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือ ให้เรียบร้อยทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับโดยจะมีการจ่ายเงินให้กลุ่มที่ลงทะเบียน ไม่ผ่านนะครับไม่อยู่ในข่ายเนี่ยนะครับช่วยเหลือเงิน ห้าพัน บาทในโครงการเนี่ยเราไม่ทิ้งกันตรงนี้ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายคือกลุ่มที่ไม่ได้รับอะไรเลยนะครับยิ่งทำให้คำถามถึงเรื่องการลงทะเบียนเนี่ยเราไม่ทิ้งกันรอบใหม่เนี่ยยิ่งมีการถามเข้ามาอย่างมากขึ้นและดังยิ่งขึ้น และต้องรู้นะครับ ว่าความชัดเจนตอนนี้เป็นอย่างไรกันแน่สำหรับกลุ่ม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนตรงนี้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายตรงนี้คำถามก็เกิดถึงการเปิด ลงทะเบียนนะครับเราไม่ทิ้งกันรอบใหม่นั้นทางท่านอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยนะครับในตอนที่มีข่าวว่า เกี่ยวกับกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชนะครับเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยที่บอกว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ผมก็เคยได้ทำคลิปไปอยู่ด้วยนะครับก็ลองไปย้อนดูนะครับ ในมาตรการนี้นะครับว่าจะช่วยเหลือกลุ่มอาชีพอิสระนักเรียนนักศึกษา ที่ทำงานพาร์ทไทม์นะครับและจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นั้นนะครับหลังจากที่ปิดการลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับจากกรณีนี้นะครับกรณีของนักศึกษาพาร์ทไทม์ที่เข้าเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือนั้นจะยึดตามเกณฑ์การประกอบอาชีพเป็นหลักหากเป็นนักเรียนนักศึกษาทำงานเพื่อเป็นทุนในการเรียนไปด้วยเนี่ยนะครับด้วยตนเองเนี่ยกรณีนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา ห้าพัน บาทแต่จะต้องลงทะเบียนใน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันที่ เป็นอยู่เดิมแล้วคือลงไปตั้งแต่รอบแรกนะครับ แต่จะต้องมีการลงทะเบียนตั้งแต่รอบแรกแล้วก็คือลง ลงไปตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับซึ่งถ้ายังไม่ได้ลงเนี่ย ก็ ไม่สามารถ ยื่นนะครับขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับตรงนี้ก็มีการปิดการทบทวนสิทธิ์ไปแล้วด้วยนะครับซึ่งถือว่า จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับซึ่งอย่างไรก็ตามมาตรการการช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกันนี้กระทรวงการคลังชี้ชัดเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งในมาตรการหลายเรื่องที่รัฐบาลจะเยียวยาประชาชนกลุ่มอาชีพอิสระแรงงานนอกระบบประกันสังคมโดยหลังจากนี้มีมาตรการออกมา ให้ดูแลประชาชนกลุ่มอื่นๆครอบคลุมมากที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้ก็ขอสรุปเลยก็แล้วกันนะครับว่ายังไม่มีการเปิดนะครับการเยียวยานะครับเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทรอบใหม่ยังไม่มีการเปิดนะครับซึ่งพรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ต้องดูว่าความคืบหน้านี้เป็นอย่างไรเพราะว่าเสียงกระแสต่างๆนะครับก็ได้ถาโถมเข้ามาที่กระทรวงการคลังว่าแล้วกลุ่ม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนเนี่ย ถือว่าเยอะนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนก็คือเกือบ สอง ล้านคนที่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ไม่สามารถลงทะเบียนได้ไม่สามารถเข้าถึงระบบอะไรต่างๆได้เนี่ยนะครับ แล้วจะช่วยกลุ่มนี้อย่างไรและกลุ่มที่ยังตกหล่นอยู่อย่างไรนะครับก็ต้องรอติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้ากันต่อไปนะครับอย่าคลาดสายตากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ถ้าใครสงสัยอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับขอบพระคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ